โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Minecraft แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับ shader ที่มีชื่อว่า RG Shader Render Dragon Shader นั่นเองครับ เป็นของคนนี้นะครับ ในส่วนของ shader นี้นะฮะ ก็หลักๆนะครับใน shader นี้นะเขาบอกว่าทำให้เหมือนใช้ shader แต่เราไม่ได้ใช้ shader เฮ้ย งงว่ะ ผมก็งงเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีตัวของหญ้าใบไม้แล้วก็ต้นไม้นะครับ ที่แบบว่าขยับได้นะ เออ อันนี้แบบดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของน้ำนะครับที่จะสะท้อนแสงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของท้องฟ้านะครับที่สมจริงนะ ดวงอาทิตย์พระจันทร์นะครับ อืม ประมาณนั้นนะครับ มันจะใช้ได้กับมือถือที่ไม่ได้แรงมากนั่นเองนะครับ หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้แรงมากนั่นเองนะครับ โอเค วิธีดาวน์โหลดนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างแบบนี้นะฮะ แล้วก็มากดตรงนี้ฮะ มากดดาวน์โหลดตรงเวอร์ชันที่ใหม่ล่าสุดนะนะครับ แล้วก็ยืนยันอะไรไปนะฮะอ่ะจากนั้นก็กด get download ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอันแรกนะครับ หรือว่าไฟล์ที่ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะ นี่นะครับ เราก็จะได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ไฟล์ก็จะเป็นนามสกุล .mcpack แบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นนามสกุล .mcpack นะ ก็เปลี่ยนมาเป็นนามสกุล .mcpack นะครับ ส่วนใครที่ลง add-on ไม่เป็นนะครับ ก็ไปดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะฮะ เปิดเข้าไปได้เลยนะ ถ้าเป็นนามสกุลแบบนี้นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับ พอเข้ามาในเกมนะฮะ ก็ไปที่ setting นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า global resources นะครับ มาที่ mypack นะครับ แล้วก็ active ตัวของ RG Shader ให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ ก็ให้เขาอยู่ในหน้า Active แบบนี้นะฮะ แค่นี้ก็สามารถเข้าไปเล่นในโลกได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่จะปรับตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะฮะ no animation ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากได้แบบตัวของหญ้าที่มันเอ่อขยับได้นะครับ ตัวของหญ้าใบไม้อะไรพวกนี้นะฮะ โอเคครับ เข้ามาในเกมก็จะสังเกตเห็นได้ว่าใบไม้เนี่ยขยับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็หญ้าด้วยนะ นี่ โอเค ในส่วนของน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ก็จะดูแบบ สมจริงขึ้นมาหน่อยนึง ก็เยอะกว่าของ Minecraft นะครับ แล้วก็นี่ อ่า ก็จะเป็นพระอาทิตย์นะฮะ นี่ เวลามองก็จะมืดๆหน่อยๆนะ อ่า แล้วก็ท้องฟ้าเนี่ย ท้องฟ้าก้อนเมฆหมอกอะไรพวกนี้นะ ก็สมจริงมากเลยนะครับ โอเคครับ พอใช้กับตัวของ Vibrant Visual ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็เหมือนจะในลักษณะของน้ำนะครับ ก็จะหายไปนะครับ ก็จะแทนด้วยของ Vibrant Visual นะครับ อืม นะฮะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ใบไม้อะไรก็ขยับได้ตามปกตินะ เหมือนจะเหลือแค่ใบไม้กับตัวของก้อนเมฆนะฮะ ที่เหลือคือไม่เหลือเลยนะครับ โอเค ก็ดูเหมือนว่าจะเข้ากับ Vibrant Visual ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ คิดว่ายังไงบ้างครับสำหรับ RG Shader ที่สามารถใช้ได้กับมือถือที่แบบไม่แรง แต่ว่าอยากได้ที่แบบเหมือนจะมี shader นะฮะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เปิด shader ไม่ได้นะ แต่ว่าอยากใช้นะครับ ถึงมันจะไม่ได้สวยเท่าแบบ shader ที่เอ่อเทียบกับ Vibrant Visual หรือว่า shader ตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้กินทรัพยากรมากด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ shader นี้นะฮะ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ